นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ มารยาทไทยเราควรจะมีนะครับ นะเอาทวนอันแรกคือ อันแรกคือ เสน่ห์เด็กไทยอันแรกคือปากอ่อนสอง ฮะ มืออ่อนสาม ฮะ ลืมและลืมและเอาใหม่เอาใหม่ย้อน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  อันแรกคือ หัวอ่อนว่านอนสอนง่ายนะครับอันสองคือ พูดจาไพเราะนะครับนะอันสามคือ มืออ่อนมีสัมมาคารวะไหว้สวยอันต่อมาคือ หลังอ่อนนะครับรู้จักก้มหลังรู้จักให้อภัยกันนะครับ อันสุดท้ายคือ ครับรู้จักการกราบพระไหว้พระนั่นเองนะครับถามว่าทำยากไหม ยากไหม อ่าไม่ยากนะครับนะ อันนี้ใคร หนูไม่เกี่ยวครับหนูไม่เกี่ยวนะ หนูไม่เกี่ยว นะฮะเอามาให้ดูว่าหนูไม่เกี่ยวเฉยๆนะครับหนูไม่เกี่ยวเฉยๆนะครับ ทีนี้ เรานั่งกันมาตั้งนานเราเมื่อยกันหรือยัง เมื่อยแล้วเหรอ ถ้า เราเมื่อยอยากฟังนิทานไหม อยากฟังนิทานอาจจะอยากฟังนิทานนั่งดีๆการนั่งฟังอบรม นะครับไม่ควรนั่งนำเอาเท้าหันมาใส่พระพุทธ ไม่ควรนั่งหันเท้าไปใส่อาจารย์ ไม่ควรนั่งหันเท้าไปหาเพื่อนๆและไม่ควรนั่งเอาฝ่าเท้าลงพื้น มีใครนั่งเอาฝ่าเท้าลงพื้นบ้าง นะขอความกรุณาไม่เอาฝ่าเท้าลงพื้นไม่เอาฝ่าเท้ามาหาพระพุทธไม่เอาฝ่าเท้าไปหาอาจารย์ไม่เอาฝ่าเท้าไปหาเพื่อนๆและไม่เอาฝ่าเท้าลงพื้น ใครอยากฟังนิทานปรบมือหนึ่งครั้ง ไม่แถมลูกตบมือหนึ่งครั้ง มีแถม ใครใครแถมพี่สภานักเรียนช่วยลากคอออกมาให้หน่อย เดี๋ยวจะมาตบรางวัลหน้าห้อง ปรบมือหนึ่งครั้ง ใครแป๊กออกมานี่ ใครแปะออกมานี่ ออกมา ลูกผู้ชายตัวจริง กระทิงแดงออกมา มาแล้ว ลูกผู้ชายตัวจริงออกมา เออ ออกมา เร็ว มา โอ้โห ไม่ยอมออกเว้ย มาไหม มาไหม โอ้โห รักเพื่อนมากเลย ไม่เป็นไรครับ เพื่อนเขาไม่ออกไม่เป็นไรครับ เขาไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ อ้าว เอาใหม่พวกเรา ดูดีๆนะ ถ้าใครแถม เชิญข้างหน้าห้อง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง เออ พอพอทำได้ โรงเรียนของเราน่าอยู่ ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สองครั้ง โอ้โห นักเรียนครับ นักเรียนท่องแม่สุดคูณได้ไหม ได้เหรอ จริงไหม เอาแม่สองก่อน เอาหนึ่งสองสาม เยี่ยม แต่ต่อไปนี้เราจะท่องแม่สุดคูณแม่สอง แต่มีคำต้องห้ามคือเลขสี่ ถ้าเมื่อถึงเลขสี่ห้ามออกเสียงสี่ให้พยักหน้า ถ้าใครออกเสียงเป็นเลขสี่เชิญข้างหน้า เพื่อนช่วยถีบหลังออกมาด้วย โอเคไหม คำต้องห้ามคือคำว่าสี่ มีใครเป็นคนอีสานไหมฮะ ไม่มีนะ มีไหม ไม่มีนะ เออ เออ นี่รู้ รู้ใช่ไหมว่าสี่แปลว่าอะไร เออ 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 เข้าใจกันสองคนเนาะ อ่ะ ห้ามออก อะไร อ๋อ อีสานเหรอ คนบ้านไหน คนบ้านไหนครับ เป็นคนทุกบ้านแหละค่ะ อาจารย์ แม่สอง แต่ห้ามออกเสียงเลขสี่ เลขหกออกได้ เลขแปดออกได้ เลขสองออกได้ พร้อมไหมพร้อม ถ้าพร้อม หนึ่ง สอง สาม อ่ะยกยกประโยชน์ให้จำเลยยกประโยชน์ให้จำเลย เอาใหม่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  สงสัยจะ อยากดื่มน้ำปัสสาวะเดี๋ยวอีกสัก ยี่สิบนาทีเดี๋ยวให้ออกไปดื่มน้ำปัสสาวะเดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟัง ใจเย็นใจเย็นนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเขาไว้ พร้อมไหมพร้อม อ้าวหนึ่งสองสาม ออกมานี้ ออกมานี้ เดี๋ยว สุภาพบุรุษที่รัก มาเร็วๆเร็วมายืนเป็นเฉลยก่อน มายืนเป็นเฉลยก่อน ไม่มาใช่ไหม ไม่มาผมนับคนอื่นนะ เอาเอาใหม่พวกเราพร้อมกัน หนึ่งสองสาม สองสามหก สอง สองห้า สองหกสิบสองสองเจ็ดสิบ สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบ เยี่ยมปรบมือให้ตัวเองหน่อย ผมผมไปค่ายอื่นนะ เฉลยเป็นสิบ มาพอคอเฉลยไม่มีเลยเพราะมันไม่ยอมออกมา ขออีกรอบอยากมีเฉลยเดี๋ยวผมจะแจกอะไรดีวะ ออกมามีแจกนะเนี่ย เออท้าวเวสสุวรรณเลี่ยมทองก็ได้วะ อยากผิดขึ้นมาเลยเชียว อ้าวพร้อมแม่สองห้ามสี่หนึ่งสองสาม ใครเมื่อกี้สี่ ลุก ลุกมาแล้ว นี่สองคนเอาลุกมานี่ดิ มานี่สุดหล่อ เออมายืนตรงนี้หูกี่คนเนี่ย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว อันนี้มมห้ามาผสมโรงกับเขาป่ะเนี่ย ไม่ใช่นะอ้าวพวกเราขออีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม ไข่หก ไข่หกออกมานี่ เขาได้ยินนะตัวเอง <laughs> ไอ้ได้ยินแหมได้ยินปกเชียร์ ฮะ เออ นะฮะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตลงข้างล่างแล้วกันเพราะว่า จะได้ไม่เหนื่อยเหนื่อยกันนะครับ เราได้เฉลยมาสี่คนละ ผมอยากจะแจกวันนี้มีมาเยอะมีพระรอดลำพูนนะครับ แล้วก็เนี่ยหลายอย่างเลย สิริวัฒน์ชื่อเล่น
เนิร์ดครับ
เนิร์ส เนิร์สครับนะอันนี้ชื่อ
คุณพงศ์ครับผม
ครับจุลพงศ์ ชัชพลชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
พลครับ
อันนี้คุยกันในฐานะอาจารย์กับลูกศิษย์นะเป็นห่วง กินข้าวเยอะๆลูก